พบกับเราช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะคะอ่าบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ก็วันลอยกระทงเนาะ <laughs> แม่ขวัญก็จะพาลักกี้ไปลอยกระทงนะคะ ที่อ่าสระโรงเรียนนะคะ <laughs> สระเล็กๆนะคะ ทางโรงเรียนนะคะ แม่ขวัญเดินนำแล้วนะคะลักกี้มาทีหลังนะคะลักกี้มาทีหลังนะคะ เดินนำลักกี้เลยนะคะแม่ขวัญก็ ถือธงไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวพี่กี้ตามมานะคะเดี๋ยวลักกี้ตามมานะแม่ขวัญเดินนำไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปรอเลยนะคะ กี้เดินแป๊บเดียวก็ถึงนะคะก็แม่ขวัญก็เดินไปก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวไม่ทันลักกี้นะคะ แม่ขวัญทำเองนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางที่เราจะเดินไปสระกันนะคะลักกี้อยู่ข้างหลังนะคะยังไม่มานะคะ <laughs> เดี๋ยวว่าต่อให้ก่อนเลย ต่อให้ก่อนเลยนะคะ <laughs> เดิน ที่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ ค่ะสระก็อยู่ตรงนี้เองนะคะเป็นสระหลังโรงเรียนนะคะลักกี้นะคะ รอนะคะหยุดรอลักกี้นะคะมาทางนู้นแล้วนะคะเดินมาแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวทิกกี้ก็ถึงแล้วเดินเร็วอยู่นะคะ จะพาลักกี้ไปลอยกระทงนะคะวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ มาแล้ว เดินมาแล้วตุลุตุลุมาเลย เดินเร็วมากเลยนะคะ ค่ะลักกี้เดินมาแล้วนะคะแม่ขวัญก็เดินนำหน้าแล้วนะคะ นำหน้าไปข้างหน้าแล้วนะคะ กี้เดินตามหลังแม่ขวัญอยู่นะคะถือล้อมาลอยกระทงด้วยนะคะ เราจะไปลอยกระทงกันนะคะ เขาเป็นทางนะคะ ที่ไปลอยกระทงนะคะ กี้ก็มาเหมือนกันนะคะไปลอยกระทงเหมือนกันค่ะ นะคะ แม่ขวัญอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ แม่ขวัญก็ถึงก่อนแล้วถือกระทงไปรอลักกี้แล้วนะจ๊ะ ก็เป็น <laughs> ป่า ข้างบนนู้นก็ไม่เห็นแสง ย้อนแสงนะคะมองไม่เห็นเลย ไปก่อนเลย ขี่มาแล้วนะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะพาลักกี้กลับแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะก็ขอให้แม่ๆนะคะทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะมีแต่ความ สุขความเจริญนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะน้องขวัญก็จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ นะคะกีกลับแล้วนะคะ